สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมและตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Pumpkin Panic Part ที่สองแล้ว จากคราวที่แล้ว โดนสัตว์ประหลาด ฆ่าไปสองครั้งเฮ้ย มารอบนี้เราจะเล่นอย่างรัดกุมให้มากกว่าเดิม คลิปไป โอเคเก็บมาไปอย่างแรก เราทำฟาร์มก่อนเลยปลูกกันนะปลูกกัน อ่าอ่าอันนี้ tutorial ไม่ต้องอะไรมากมา รีบปลูกรีบปลูก แล้วก็รอรอมันโตแต่ว่าแต่ข้างล่างมันมีอะไรเราไม่เคยแวะมาดูเลยข้างล่างมีอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ต้องใช้กิ่งไม้เหรอ เหรอมีเรือด้วยเรือทำอะไรได้อ่ะ เรืออะไรอ่ะ อันนั้นก็ยังเป็น tutorial อยู่นะ กด F ค้างอะไรคือหาเฟือง ศูนย์ทับสี่คืออะไรวะ นั่นเนี้ยไม่ได้ อะไรคือเฟืองศูนย์ทับสี่ อันนี้คืออะไรก็ไม่บอก หากิ่งไม้มาทำอะไรต่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกัน ไปไหน ทำฟาร์มต่อ รดน้ำรดน้ำรดน้ำ เก็บมา น้ำเต็มช้ามากเลย ต้องใช้เวลาหน่อยนะ ระหว่างนี้แล้ว ลองเดินดูรอบๆมีอะไรอีกปะ อืม เออเออเฮ้ย อะไรวะ ไอตัวนั้นนี่เอง เอ้ามันมี อย่างนี้ให้ดูด้วยเหรอ ปกติไม่มีใช่ไหมหรือว่ามันมีหรือไม่มี ไม่รู้ <laughs> โอเค มาเก็บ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 แล้วก็ปลูกต่อ เออ ปลูกปลูก รดน้ำรดน้ำรดน้ำ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรายังไม่ใช้ sprint นี่หว่าใช้ sprint ตอนที่ไอตัวนั้นมันจะมาดีกว่า นะ วันแรกคงยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่มั้ง ต้องหลังผ่านไปหลังคืนคืนแรกอะ เข้าวันที่สองอะมันน่าจะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแล้วแหละ เออนี่ ใช้กุญแจแต่ละสีมันคือผลอะไรมั่งก็ไม่รู้ ไป มารอมันโตเหมือนเดิม โตก็รดน้ำเอาน้ำหมด รดน้ำหน่อย ไป เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เนี่ยไม่ทันเลย โตครึ่งหนึ่งไม่โตครึ่งหนึ่ง อ๋อเลยสองต้น อืม ฮะเสียงเสียงนี้เสียงนี้ให้หลบอ่าเสียงนี้ให้หลบรู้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  อ่าโอเคหลบ เราหลบมาซื้ออันนี้อ่า โอเคแล้วก็อัพ อันนี้ น้ำเติมไวขึ้นนะ ต้องรอฟังเสียงก่อน เทียนไว้ทำอะไรเทียนอย่างนี้ เนี่ย เนี่ยพอเดี๋ยว เนี่ยพอเราอยู่ในบ้านนานมันดับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกัน อ่าโอเคเสียงดีขึ้นไปแล้ว เดี๋ยว อ่าปลูกเลย ไอเนี้ยราคามันดีมากกระหล่ำม่วงเนี่ย รีบปลูกรีบปลูกรีบปลูก อ่ะเติมน้ำก่อนเอาอันนี้ด้วย ปลูกไปสอง เก็บ กิ่งไม้เอาไปทำอะไรตรงตรงริมน้ำไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ทำอะไรได้ ตกปลาปะที่บอกว่าตกปลา นี่โตแล้วรดน้ำ ไป เติมน้ำก่อน บ่อน้ำมันเติมน้ำได้โคตรช้าเลย แต่ต้องรีบอัพบ่อน้ำก่อนนะอัพถุงด้วย ถุงเมล็ดพันธุ์น่ะ เก็บได้น้อยเกิน เดี๋ยวอีการ้อง ไปเอาอะไรมาให้ป่าวะ เห็นมันชอบคาบกิ่งไม้มาให้อ่ะ แล้วก็เดินไปเดินมาปลูกไปเรื่อย อืม เติมไป โอเค เก็บได้เก็บเก็บเก็บ แบ่งไปปลูกอื่นมั่ง อ่ะ อ่ะโตแล้ว มาเก็บเก็บเก็บ แล้วก็เดี๋ยวเข้าบ้านไปซื้อของก่อน ดูสิ อ่าเอานี้ แล้วก็ สิบ บ่อน้ำไวขึ้น มานะครับสิบมาติด มาเร็วเร็วเร็ว โอเครดน้ำรดน้ำรดน้ำ น้ำหมดอีกแล้ว <laughs> ไววิ่งไปเติมน้ำหน่อย เออเก็บหน่อยเก็บหน่อยเก็บหน่อยอันไหนก็มาแล้ว อืมมา โอเคไวขึ้นมาเยอะเลย ถือว่าดีมาก ปลูกทีละห้ากันตรงเนี้ยราคาไม่ค่อยดีเลย กระหล่ำม่วงมันหัวละหัวละสิบมั้ง ราคาดีดี เอาน้ำหมดโอ้ยถังน้ำได้เวลาอัพถังน้ำแล้วสินะ โตไม่ทันกันเลย สลับสลับกันไป อัพถังน้ำด้วย ถังน้ำไม่พอแล้ว โอ้อันนี้โตแล้ว โอเคกำลังโตแล้ว อ่าตรงนั้นก็ยังไม่ได้เจอเฮ้ย ไป วิ่งวนไปวนมานี่แหละ สบายสบายชิวๆอ่า เติมไวขึ้น มันรู้สึกว่าถ้าเกิดอัพครบสิบครั้งแล้วมัน จะเต็มใช่ไหมมันจะได้แบบอัพคือมันมันสุดแล้วอะเออมันสุดได้แค่สิบ สุดทีละสิบ อย่างไม่ใช่ทีละสิบหรืออย่างละสิบอ่า เออนี่ น้ำหมด เติมไป รอหัวกระหล่ำม่วงโตแล้วก็นั่นแหละ อ่าโตแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่ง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 ไม่ทัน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  หลบมาแหม่กำลังเพลินๆอ่าซื้อมาอีกสิบ ก็เอา น้ำ อ่า ถังน้ำ เติมไวขึ้นอย่างนี้ดีกว่า รอไปก่อน ยังไม่ไป ทำไมมันช้าจังเทียนดับอ่ะเนี่ยทำไมเทียนดับอ่ะ อยู่บ้านนานๆไม่ได้หรือไง เสียงยังอยู่เพลงยังไม่จบ ยัง โอเคไปแล้ว สบายใจ รดน้ำนี้ก่อน ลดลดลด โอเค ค่อยๆเก็บมา ทีละอย่างสองอย่าง น้ำพอไหมโอเคพอ มา เริ่มมืดแล้วต้องซื้อตะเกียงด้วยวันเนี่ย เออเดี๋ยวต้องเติมอัพตะเกียงด้วยชิบหายไปไปไป เดี๋ยวอัพตะเกียง อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปปลูกก็ปลูกกระหล่ำม่วงอย่างเดียวดีกว่าโอเค ไปปลูกกระหล่ำม่วงเอ๊ะกระหล่ำม่วงเต็มแล้ว อ่ะ โอเคบรรยากาศเริ่มระทึกแล้วไง บรรยากาศเริ่มระทึกแล้ว โคตรจะกดดัน มา อืม ตะเกียง ตะเกียงมันต้องอัพด้วยอ่ะไม่อัพมันก็สว่างได้ไม่นาน นะเดินไป เฮ้ยมันโตแล้วเดี๋ยว เสียงอะไรก็ไม่รู้อย่ามาหลอกกูนะ อ่า อัพอัพถุงอีกทีหนึ่ง เออเอานี่ด้วย โอเค สาม เอ้ยไม่ได้อัพตะเกียงเลยว่ะไม่เป็นไรค่อยว่ากัน <laughs> เอาทีละชุดทีละชุดไหนเน้นปลูกนี้ไปเลย อันนั้นเดี๋ยวเอาไว้วิ่งผ่านก็พอ มาปลูกนี้เต็มไปเลย เดี๋ยวก็ต้องรอไอ้นั่นมาให้ลูกโป่งใช่ไหม นี่ไง ตามเสียงอะใช่ไหม นี่ไงมันจะมาแปะไว้ เออไม่ใช่ มันต้องโผล่มาตรงนี้ดิ ถ้ามาหยิบลูกโป่งมันจะฆ่าเราเปล่าวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ เอา เอา โอ้ชิบหายแล้ว แล้วกูไม่ได้หยิบลูกโป่งอะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย หาไม่เจออะ ระทึกแล้วไงมีเรื่องให้ระทึกอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย หาไม่เจอมันอยู่ไหนวะ <laughs> ตอนแรก เออ ไม่เป็นไรเราต้องรอดอะคืนนี้ เสียงมาอีกวะ เนี่ย ลูกโป่งไว้ไหนอะ เอาลูกโป่งไปไว้ไหนอะ เจอมึงตรงเนี้ยแต่มึงเอาลูกโป่งไปไว้ไหน นี่ หลบไปอยู่ในบ้านก่อนได้ไหม ไม่รู้มันจะฆ่าเราป่ะไง เออรอเพลงมันดับก่อนต้องรอเพลงมันดับก่อนไหม นี่ไงนี่ไงเข้าบ้านแล้ว เฮ้ยมันเข้าบ้านได้ด้วย โอ้โห โดนแต่ละตัวไม่ไม่ธรรมดาเลยเว้ยโอ้ยต้องรีบหามันให้เจอแล้วก็ไม่ได้เก็บลูกโป่งปล่อยลูกโป่งไปหายไป มา ถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะรอบเนี้ยถ้าถ้าไม่ติดไอตัวตลกเมื่อกี้เนี้ยเออ เฮ้ยตัวตลก แกทำให้ฉันดูแย่นะ ไป เติมน้ำ โอเค เอาให้โตไวๆเลย เร่งขายเร็วๆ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  ทำอยู่แค่นี้แหละวนไปวนมา สบายสบาย เรา ต้องผ่านไปได้ด้วยดี เออ ตัด tutorial เลยได้ไหม <laughs> รู้แล้วเจ้าอีกาเพื่อนรัก นะ เก็บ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 ปลูกปลูกอีกรอบ เออรอบเนี้ยน่าจะรวยแล้วแหละรอบนี้ฉันต้องรวย มา โอ้ยแต่ละตัว ไอ้คืนแรกก็คือต้องรีบหาเหรอ ต้องรีบหาตัวตลกก่อนนะ ถ้าไม่เอาลูกโป่งก็คือมันจะปล่อยหายไปแล้วมันก็จะมาฆ่าเราแล้วเข้าบ้านได้ด้วยโคตรร้ายกาจ มา part นี้เราต้องรอด ปลูกไปปลูกไปปลูกไปโอเค เดี๋ยวรอบเดียวเอาไปขาย ปลูกไว้ทีละห้าก็พอมั้งเราเอาไปขายก่อน จะได้ปลูกมันฝรั่งไม่ใช่กะหล่ำม่วงไม่ใช่มันฝรั่งเออ แล้วก็ปลูกปลูกแค่นี้พอ โอเคเติมน้ำหน่อย จะได้วิ่งไปตรงนู้นเลยไม่ต้องเสียเวลามาก ไป ไอตัวนั้นจะมายัง อ่ะรถอีกทีมายังไม่มามั้ง ถ้ามาแล้วจะได้วิ่ง ไกลแล้วแหละ อ่ะยัง <laughs> รถต่อไป เออไม่ใช่พอเติมน้ำอยู่วิ่งไกลๆมานะ โอเค มารวยละรอบเนี้ย อืม ปลูกทีละห้าทีละห้านี่แหละ มีเงินนิดๆหน่อยก็ไปอัพ ที่โต๊ะ ยังไง เอองั้นวิ่งเข้าไปแล้วนะ อ่ะ อ่ะอ่ะเนี่ยมาแล้วไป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 เสียงมาแล้ว โอเค จะได้ไม่เสียเที่ยวอ่ะเตือนนี้ ทีละห้าแล้วก็ อัพไว ก็อันนี้ทีหนึ่ง ประมาณนี้พอ รอไปก่อน เทียนดับอันหนึ่งใช่ไหมมันถึงจะไป รอ ยืนมองเทียนเนี่ยเนี่ยดับแล้ว อืม ไปโอเคเคลียร์ แล้วก็ปลดล็อก อ่ะปลูกกระหล่ำ หัวละสิบบาท อ่าไปซื้อถุง ถุงใส่เมล็ดพันธุ์มันจะได้เยอะขึ้น กาไปเลยเว้ย สอนเสร็จแล้วไง มาเลย โอเค เติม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  เอาอีกแถวนึงมา โอเคยืนตรงนี้ได้ไม่ต้องไปชิดมากโอเค อ๋อยืนตรงนี้ได้ห่างๆได้นิดนึง อันนี้ เติมตรงนี้ ลดลดไป สบายสบาย อีกามันเอาอะไรไอ้นี่มันทิ้งให้มั้งกิ่งไม้อะ อยู่อย่างนี้ได้ไหมอ๋อต้องอยู่เส้นนี้ประมาณนี้อ่าต้องอยู่ตรงนี้อ๋อประมาณนี้โอเค ไม่ได้ โอเคอย่างนี้มา ปลูกเหมือนเดิมทีละห้าตรงนี้ทีละห้าพอขายได้น้อยน้อยอย่างเงี้ยราคา ราคาน้อยมาก มากระหล่ำม่วง ของดีราคาแพง โตพอดี มา วนๆอยู่อย่างเงี้ยแหละ รอลุ้นอย่างเดียวแต่ละคืนจะรอดไปได้ไหม โอเค เฮ้ยโตแล้วจะได้ไปซื้อของ มาพอดีแปดสิบสามบาทอัพอะไรได้มั่ง วิ่งเรื่อยๆไม่รีบ อืมซื้อนี่ ซื้อนี่ สิบอันแล้วก็ พอไป อันนี้โตแล้วโตเก็บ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  ก็ อ่า เติมน้ำหน่อย เดี๋ยวปลูกกระหล่ำม่วง ปลูกสักสิบพอ ปลูกทีละสิบเดี๋ยวรอบต่อไปก็ค่อยขยายให้มันเยอะขึ้น โอเค นี่รดน้ำ เย้ เติมน้ำหน่อย มาดีรอบนี้มาดีแล้วมาดีแล้ว แค่อย่าไปพลาดไอ้ตัวตลกก็พอ มาโอเค เก็บแล้วเก็บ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  อีกาเอากิ่งไม้มาให้ <laughs> ค่อยเก็บนะยังไม่ว่างเลยนี่ ปลูกไปเรื่อยๆ มาอีกแล้วมาอีกแล้ววิ่งเร็ว โอเค ซื้อเลยดิ อ่า อันนี้คืออะไรทำให้ตะเกียงอยู่ได้นานนะอ๋อไอ้นี่ตะเกียงอะไรนะ ตะเกียงในฟาร์มเหรอนี่ไง แสงเพิ่มแสงสว่างให้ฟาร์ม อ๋อนี่คือเฟืองอันนี้ที่ใส่เรือเหรอเนี่ย ใช่ป่ะนี่ไง เออโอเค สองอัน หมายความว่าไงวะ แต่มันยังใช้สี่เลยไม่ใช่เหรอ เออ ที่เรือเรือมันต้องใช้สี่อ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันไอ้นี่ไงมาแล้ว มาแปะไว้ตอนไหนก็ไม่รู้ โอเค ปลูกดีสักห้าแล้วกัน เติมนะถังเติมน้ำได้เยอะ แต่ถังน้ำยังเติมได้ไม่ไวนะ ต้องอัพอีก ขายรอบนี้น่าจะได้อยู่อะเติมไว เนี่ยรอบนี้แหละบึ้มๆเลย โอ เค มืดแล้ว มืดโคตรไว ตัวนั้นเสียงนั้นมาเมื่อไหร่นะ ตัวตลกนะ มา ต้องรอดเว้ย เริ่มมีเงินเยอะขึ้น เฮ้ยโอ้ โอ้ยตกใจ มึงมึงจะโผล่อย่างนี้ดิวะ ลืมไปแล้วเนี่ยมันต้องโผล่ในน้ำไอ้ไอ้แทงน้ำ บ่อน้ำแทงน้ำเลยวะ รัวเลย ลิ้นรัวเลย ตกใจ ว้าโอเค ได้อยู่คืนนี้ไม่ค่อยมีอะไรมั้งคืนนี้ นะ เติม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  เร็วเอาเงินไปซื้อ ฉันจะเอาไปซื้อกะหล่ำม่วง โตแล้วโว้ย มาแล้ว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 อยู่ไหนวะ ตรงนี้เหรอ นี่ไง อ่ะได้แล้วอย่ามายุ่งกับฉันแล้วกัน <laughs> เออ เอ่อ อันนี้ไงเติมไวโอ้อันนี้อดอดเลยมาซื้อนี้ก่อน แล้วก็อันนี้ทีหนึ่งอ่า แล้วก็อันนี้อันนี้ เติมไว อ่ะประมาณนี้แหละโอเค ค่อยว่ากัน ปลูกกระหล่ำก่อน อ่ะ ต้องซื้อไอ้ถุงถุงเมล็ดพันธุ์เพิ่มดีกว่านะ จะดีกว่าไหม จะได้ปลูกกระหล่ำม่วงแบบเยอะๆหน่อยไม่งั้นก็ปลูกได้ทีละนิดทีละนิดเนี่ย แต่บ่อน้ำเราเติมไวขึ้นนะลดได้เยอะขึ้น โอเควางงี้ อ่าสบายละเรารอบนี้ ไวแล้ว อ่ะ เหลือเหลือมาวนได้อีกรอบหนึ่ง มันมาแล้วว่ะ อยู่ไหนวะ ได้ยินเสียงเขาเนี่ย นี่ไงเอาไป รอดแล้วโว้ยคืนนี้รอดแล้วโว้ย <laughs> ไปเลยไปไหนก็ไปไม่ต้องมายุ่งกับกูโอ้ยหมดอีก มา มา ละเติมน้ำ เก็บกิ่งไม้ได้เยอะแล้วเอาไปใส่ข้างล่างมันทำอะไรได้อยากรู้เหมือนกัน แต่ถ้ามันทำได้มันก็วิ่งไกลนะอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเสียง เสียงมาเสียงมาเสียงมาหลบ อ่ะไหนๆก็เข้ามาแล้ว ซื้อนี้แล้วกัน อ่ะเต็ม โอเครอนไป ปิดตะเกียงหน่อย เดี๋ยวมันก็ไป อืม ไปแล้วมั้ง เสียงมันเออ โอเคไปแล้ว มันก็มืดเกินมืดอะไรขนาดนี้เนี่ย โอเคปลูก เอ้ายังอยู่อีกเหรอเสียง มันไปแล้วไม่ใช่เหรอเออ มาอะไรกูอีก <laughs> เออ เกือบแล้วไงล่ะ เติมน้ำก่อน ตะเกียงเกือบหมดต้องซื้ออีกเอ๊ะกิ่งไม้กิ่งไม้ มา โอเค กระหล่ำโตแล้ว กระหล่ำโตแล้วกระหล่ำโตแล้ว ปลูกปลูกปลูก ปลูกให้หมด ปลูกลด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  อ่าอีโตแล้ว เอาอีก อีกสักที่มา จะได้เลิกปลูก <laughs> ไปปลูกอย่างอื่นแทน เฮ้ย อีกวาง มึง มึงอย่าเข้ามาใกล้ อย่า รู้แล้วนะ ถ้าเข้าใกล้ มึงจะกลายร่าง กูรู้นะ อย่า กูรู้ทันแล้ว มึงไม่ กูไม่กวางน้อยกับมึงแล้ว <laughs> มึงใจร้ายกับกูมาก <laughs> เล่นเสมอเหี้ย เอาอีกแล้ว <laughs> ไป เดี๋ยว เอาซื้อของก่อน มีเงิน มีเงินต้องอัพ ซื้ออันนี้เลย โอเค แล้วก็ซื้อถุง แล้วก็เยอะๆเลย อืม โอเค ซื้ออันนี้ด้วย ได้เพิ่มมูลค่าหน่อย มา เฮ้ย อืม ตกใจเลยยืนใกล้เกินไป ไปยืนห่างๆหน่อยได้ไหม ฮะ ไม่ต้องมาทำเป็นกวางน่ารักเลยนะ ไม่เชื่อหรอก เติมน้ำก่อน เขาทะลุไม่ได้ กิ่งไม้มา นี่กวางมันมันยืนเฝ้าดิ เดินมาแล้ว มึงก็เดินเฝ้าไอ้ตรงนั้นกูก็ไม่กล้าไปรดน้ำแล้วทีเนี้ย ใครจะไปรดละทีเนี้ย มันอยู่ใกล้ๆมึงกลายร่างขึ้นมาตายอีก ห้ามเข้าใกล้กวาง หลบไป รอโต ไม่เลยไม่ต้องมายุ่ง มาอย่างงี้ โอเค มันเดินตามอ่ะ กวนอ่ะ มึงมางี้มา มึงเดินมางี้ มึงเดินมางี้ เออ กูรอเงี้ย เดินมางี้มา มางี้ อ่ะ รอเงี้ยมา เดินมา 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 เร็ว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  อย่าลีลา กวางดูนี่นี่ เฮ้ย เก็บหน่อย ไม่รู้มันเอาไปทำอะไรได้มั่ง เก็บเก็บไว้ก่อน ปลูกเข้าไป กะหล่ำม่วง โอเค น้ำหมดเกลี้ยงเลย ต้องอัพถังละ เฮ้ย แล้วรีไซเคิลมันทำอะไรได้มั่งเนี่ย เออ เก็บหน่อย ทำอะไรได้มั่ง เอ่อ ขายเหรอ โอ้ ขายได้ขนาดนี้เหรอ ก็ขายไปดิ ขายรัวๆเลยเนี่ย <laughs> ขาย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 หมดเลย ว้า รวยแล้วโว้ย ไปอัพก่อน <laughs> อ่า เปิดอันนี้เลย อ่า นี่คืออะไร Green Seed Sunflower ดอกทานตะวัน อ่า อ่ะ เดี๋ยว เอา เอาวิ่ง เอาบ่อน้ำด้วย เติมไว้หน่อย อันนี้ต้องเยอะๆ แล้วก็กะหล่ำ Sunflower เดี๋ยวมาซื้อนะ เออ มันมาพอดีว่ะ อุ๊ย ชิบหาย เอา ยืนแวะซื้อของอยู่ว่ะ กิ่งไม้นี่ขายได้ราคาดีมากเลยเนี่ย เร็วๆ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 เร็ว ต่อไปโอ้โหนึกกวางมาอยู่หน้าประตูบ้าน กวางกวนอ่ะ กวางไอ้ตัวอันตรายเลย ไปยังวะ ยังอยู่ ยังไม่ไปอ่ะ เฮ้ยเงาอะไรอ่ะ เออ เอออะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยว ว่ากูจะรอดแล้วนะ ก็ยังอีกเหรอ โอ้โหอ๋อ อ๋อเมื่อกี้เห็นแล้ว เทียนมันดับหมด อ๋อถ้าเทียนดับหมดก็คือ มีตัวอะไรไม่รู้อยู่ใต้เตียงมาฆ่าเราได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ในบ้านก็ไม่ปลอดภัยว่ะ สยองขวัญเหลือเกินนะ เอ้ยก็ยังไม่ผ่านนะสำหรับ part นี้ โอเคเดี๋ยวเราไว้ต่อกันใน part หน้าแล้วกันสำหรับ part นี้ก็ผมขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปสำหรับ part นี้สวัสดีครับ